เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศรวมๆกันก่อน ดีใจอ่ะได้มาละ ในที่สุดเราก็ได้มาแล้วนะ ฝั่งนู้นสปป.ลาวนะ ใกล้กันแค่แม่น้ำเหืองขั้นกลางเองเห็นปะ แล้วก็ตอนนี้นะครับเราก็ได้มาถึงที่ตัว อำเภอนาแห้วแล้วนะครับ แต่เดี๋ยวเรากำลังจะไปที่
เลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนหมายเลขสองหนึ่งหนึ่งสาม
ขวานี้หรือเปล่า โอเค บ้านเมืองเมืองแพร่
อีกสองร้อยเมตรวิ่งตรงต่อไป
เทศบาลตำบลนาแห้วนะครับ อันนี้คือตัวอำเภอแล้วนะตัวอำเภอนาแห้วนะครับ เราจะไปดูวิวริมแม่น้ำเหืองนะครับ แล้วก็ไปดู บรรยากาศ ข้าม ฝั่งไทยลาวกัน
วิ่งตรงต่อไปแล้วเลี้ยวขวา
ซึ่งมันข้ามกันง่ายมากเลยนะเขาบอกกันว่าข้ามกันง่ายจริงๆนะเดี๋ยวไปดูอันน่าจะถึงข้างในละโอเค ตอนเย็นก็จะมีชาวบ้านมาขาย อาหารนะครับ ถึงละ
เลี้ยวขวาแล้วจุดหมายของคุณจะอยู่ทางขวา
โอเคเราถึงแล้ว โอ้โหเรามาถึงตรงนี้ได้ยังไงเนี่ย โอเค มาหมุน ถึงแล้วนะครับ บ้านเหมืองแพร่นะครับ ต้องบอกว่าตอนนี้เรามาอยู่กันที่ชายแดนไทยลาวบ้านเหมืองแพร่นะครับ เป็น ฝั่งนี้ประเทศไทยฝั่งนู้นประเทศลาว แล้วก็เนี่ยครับ ก็จะมีการใช้เชือกคาดเห็นไหมเป็นเชือกไหม แล้วก็เวลาจะไปมาหาสู่กันก็ก็จะใช้แบบ กระดานไม้ ก็จะมีกระดานไม้อย่างเงี้ยแบบเหมือนดึงอะกระดานไม้ไว้ดึง ดึง
จุดหมายของคุณอยู่ทางขวา
ประมาณนี้ นะมีเชือกนะครับมีเชือก มีเชือกแล้วก็มีกระดานไม้ แต่ทีนี้เวลาจะข้ามหากันก็ ชักลอก ฝั่งฝั่งลาวนะ ใกล้มากอ่ะใกล้มาก ภูเขาลูกนี้สวยจัง เราเพิ่งลงมานะ เดี๋ยวสักครู่หนึ่งเราจะ ลองขับขับรถในวนๆดูในตัว นาแห้วดูก่อน แล้วก็เดี๋ยวจะกลับเข้าไปที่พักวันนี้ เจ้าของที่พักใจดีมากอ่ะ คือด้วยความที่ว่าเขาแถวนั้นมันไม่มีอะไรขายนะ เดี๋ยวเขาจะทำกับข้าว แล้วก็ให้เราไปกินเขาด้วยตอนช่วงค่ำๆนะครับ ที่นี่เขาจะมีป้ายแบบเหมือนเป็นแมปนะ เป็นแมปว่าใน พื้นที่ของตำบลนาแห้วเนี่ย มีแหล่งท่องเที่ยวที่ไหนบ้างนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันตรงนี้นะ สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวก็คือฝั่งตรงข้ามนี้นะครับ ลานอเนกประสงค์ตอนนี้ที่เราอยู่นะครับ ที่เราผ่านมาเนี่ยคือ ผาหนองกับผาหมวก เดี๋ยววันพรุ่งนี้เราสายๆเราจะไปขึ้นกัน นะครับ ตรงนี้มันเดินมันจอดรถแล้วก็มันเอารถขึ้นไปแล้วก็จอดแล้วก็เดินได้นะครับ เดินไม่ยากนะครับ มีบ่อเกลือโบราณนะบ่อเกลือโบราณ มีน้ำตกทานสวรรค์ แล้วก็มีอุทยานภูสวนทราย เดี๋ยว พรุ่งนี้เราได้เห็นกัน นาแห้วมาถึงแล้วอ่ะดีใจ มาถึงแล้วนะ เห็นเขาว่ากันว่าถ้าข้ามไปฝั่งสปป.ลาวเนี่ย ถ้าแบบ ข้ามไปเนี่ยเขาสามารถเข้าไปได้นะ ข้ามไปได้แต่ไม่สามารถเข้าไปแบบไปได้ลึกมากนะครับ ก็ไปได้สักระยะหนึ่งอะไรเงี้ย ไปไหว้พระอะไรเงี้ยได้นะ ไปดีกว่า อันนี้ร้านกาแฟน่าจะเป็นชื่อร้านกาแฟแดนสยามนะครับ เดี๋ยวไว้พรุ่งนี้เราค่อยมาหากินข้าวหรืออะไรกัน เพราะว่าวันพรุ่งนี้เราน่าจะนอนที่นี่อีกคืนนึง อ๋อ นี่นี่นี่เดี๋ยวก่อน เขาบอกว่า เนี่ย เขาว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ย นี่เลย เมืองบ่อแตนแขวงชัยบุรี วัดโพสีบ้านเหมืองแพร่ก็คือฝั่งนู้น ฝั่งนู้นเขาเรียกว่าเมืองบ่อแตนนะ อันนี้คือเมืองบ่อแตนนะที่เราเห็นภูเขาเนี่ย แต่ถ้าขับรถบน บนภูเขาที่เราลงมาเมื่อกี้เราก็จะเห็นภูเขาลูกนี้ด้วยนะ อลังการมาก